<My> มช่วง, hmm. งนี้กาน,น้ำมันขึ้นเป็น,นี้เด้อยพี่น้อง มื้อนี้เฮาสีกินป่าตัวนี้เนาะมากับเพื่อนหลายคนเลยก็เห็ดไว๋วป่ากินอยู่อ่านนั้นตินี่นะพี่น้องนะนี่ปลาที่เฮาหามาได้ก็จะเป็นแบวนี้มื้อนี้เฮาสิกินสดๆเปนแบบนี้เลยเนาะกินเส็บสดๆร้อนๆแบบนนี้เลยขี้มันแบเบา,บาออกเลยเนาะตัวก็ใหญ่เนาะก็กินเป็นนี้เลยเนาะ

เฮ้ยว้เฮ้ยชัวยช่วยเขาหลุดตัวซะถัดสีด่เหลี่ยม